สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัดปู่ ห้าเจ็ดแปดครับ มาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นก็อยู่อยู่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปกราบนมัสการท่านครับตามแอดมาครับไปฟังให้เบิ่งนำกันครับว่างวดนี้ปู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ สำหรับงวดวันที่สิบหก มิถุนาสองห้าหกห้าครับตามแอดมาครับ
บนมันเฮ็ดมันบ่ถูกให้เอาล่างอย่างเดียวซะ
โอ้ จะบอกด้วยว่าตัดออกเดี๋ยวออกรวด
ล่างของปูนั่นถ้าจะวิ่งน่ะมันบ่พลาดดอก ศูนย์หนึ่งสองจังสิออกแล้วบ่ล่ะนี่นี่นี่บวกกันนี่ ได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนี่วิ่งล่างหนึ่งกับสองนี่ว่าหัน ปูบ่ได้มากเจ้าเม็ดมันมากของปูมันมาอีหลีน่ะสองนั้นมา
ครับผม
บ้านนี้สองกับสามเนี่ยนี่ สองกับสามมาล่างนี่ งวดนี่หนึ่งเก้าหกหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองแล้วก็สามสองเป็นยังจังดับ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองดับสองล่าง
สองดับลาง
อ่างวดก้อนกันนี่ได้นี่ได้ดับได้ปะเลขดับได้นี่
อ่า
คือดับล่างล่างล่างดับล่างทุกหลังด้วยว่ามี
ครับผม
หกบวกศูนย์กับหกว่ามีหกศูนย์บวกสองได้สองสองว่ามีก็เลยเหลือสามตัวเดียวล่าง
ซื้อง่ายขึ้น
คือมั่นใจเลขอยู่นี่มั่นใจสามตัวนี้มั่นใจที่สุดเลย
อืม เอา
วิ่งสามตัวเดียวล่าง
โอ้วิ่งสามลาง
แต่ว่าดับบนเนาะค่ะ
แต่ว่าก็จะประมาทเพราะว่าตามที่จริงเลขคูณมันไปหลักหน่วย ว่าหันกับคูณสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
อืม
หลักหน่วยมันหนึ่งสองสองบวกสองเป็นสี่รับสี่บนล่าง มันเหลือสองตัวเดียวมันมาถ้ามันไปขึ้นหลักหน่วยไม่หน่วยบนก็หน่วยล่างก็ว่าอยู่ออกมาศูนย์สอง ไปหลักหน่วยตารางมานี่สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองมานี่
ครับผม
ค่ะ
หกบวกหกเป็นสิบสองสองดับบนดับล่าง เหลือเจ็ดตัวเดียวจักสิไปหน่วยเพื่อไปบน เพื่อสิไปล่างอยู่หลักหน่วยบอกให้ได้
อืม
เจ็ดถ้าว่าอยู่หลักหน่วย
อืม
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมักหลุดนะเจ็ดตัวเดียวหลุดบนหลุดล่างบ่พลาด
โอ
ถึงสิไปทั้งบนทั้งล่างกับบ่รู้อันนี้ปูเพียงคำนวณซื่อๆ
้ ครับ ครับผม
เจ็ดมันสิมาหลักหน่วยคำนั้นมาน่ะนะเลขคูณมันไปหลักหน่วย
อืม ครับผม
ลางเทียมมันก็ไปบน ลางเทียมมันก็ไปหลักหน่วยบนลางเทียมมันก็ไปหลักหน่วยล่าง
ครับผม
นั่นล่ะ ขันศูนย์มาเนี่ยมาขาคนเดียวมันจะออกด้านออกใส่ศูนย์สามสามศูนย์ ขันศูนย์มาเนี่ย
โอ้ โอ้ตูนซักตัวนี้เลย
ขันศูนย์มามาก็ระวังเจ้าตัวนี้แหละเนี่ย
อืม คือเด่นอ่าสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ตามที่จริงนั่นเฮ็ดเบื้องตามสูตรนั่น หลักหน่วยบหลักหน่วยล่าง มันสิเป็นเลขคีก มันเลขคีก ก็คือ สามจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างงวดนี้
ครับผม
อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยเลยล่ะ
อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง
แต่ว่าให้ เอฟ ซี กลับไปน้ำแน่
โอ
อ๋อ
มันมีสาม้ศูนย์สามเจ็ดสามเก้า
อ่า
มันอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย
อ่า
แต่ปูเอามาว่างไว้หลักสิบ
อ่า
อ่า อืม
ปูเขียนไว้แล้วล่ะกลับน้ำมาสั่น
แตกแล้ว
แตกแล้วเห็นบ่แตกโป๊ะเลยบางหนึ่งพี่น้องครับ
โอ้
แตกเลยครับ
เอากันได้ยินเสียงน้ำกันว่าจัน
ได้ยินหมดสุคนเด้ออยู่นี่แอดมินสุคนสิได้ยินเนาะแตกโป๊ะ
โอ้แตกแล้ว
แจกแล้วจัดไป
หลด
ปูเด็ดไว้แล้ว ปูเด็ดให้เลยเนาะค่ะ
เอาปูฝันบ่งวดนี่ฝันบ่
อ่า
บ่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 พันบ่หยังเลยมันซื่อๆอยู่
เสื้อเสื้อ
โอ้บ่ฝันบ่
บ่นิมิตหยัง
อืม
โอ้ก็ ก็ตามนี้เด้อพี่น้องเนาะ อ่าปูให้มาเนาะสามศูนย์สาม
แตกเข้าแล้วมีหอดเลือดครับ
เด็ดไว้แล้ว
เด็ดไว้พร้อม
อยู่สั่งบังเลยเตี้ย
อยู่สั่งมั่งเลยบาดนี้เอาพี่น้อง จัดเลยครับเฮา
อืม ผมมี
สามคู่สามหางหนึ่งเนาะค่ะ
อืมเน้นเน้น
อืม
สามคู่สาม
มันเป็นตามมันไปเบิ่งเบิ่งในสูตรมันมีเบิ่งสูตรเบิ่งสูตรมันก็ผิดยากได
จ้ะ
เฮ็ดตามสูตรเนาะ สูตรเขาว่าเนี่ยมันสิไปหลักหน่วย ก็คือมั่นใจก็คือเป็นเป็นเลขหลักหน่วย
เลขหลักหน่วยนะปู
บวกกัน ห้าบวกห้า ห้าบวกห้า เป็นสิบ อันนี้สองเทียได้นี่ นี่มันจะเป็นสี่แล้วให้เอฟซีไปห้า อันนี้กับบวกกันสองเทียมันจะเป็นสิบสิบบวกห้าเป็นสิบห้า เท่ากับ ห้าขามได้ป่ะนี่ ห้าหกบ่เอาเลย เจ็ดแล้วก็เก้า ล่างจะเป็นคีก สิเป็นเลขคีก
คือขี้
งวดต่อไปมันเป็นเลขคีก มันก็มาออก
อืมสายไหมแล้วของปูนะ
ศูนย์เจ็ด
อืม
ออกศูนย์เจ็ดเป็นเลขคีก
ครับผม
มาเลยครับ เก้าศูนย์ห้า ล่างออกศูนย์เจ็ด เก้า บวก อันนี้สองเทียมันก็จะได้เก้าเก้า หนึ่งสาม มาหลักหน่วยล่าง เลขออก ศูนย์สาม นี่คือมันจะเป็นเลขขีก ให้ เอฟ ซี ไปไล่เบิ่งเอาจ้อจ้อว่าเนี่ยอ๋อสิเอาจ้อจ้อ
อ่า
ค่ะปู
อืม
ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองล่างออกศูนย์หก ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์หนึ่งว่าเอา สองแล้วก็สี่ หน้าหลักหน่วยล่างออกนำกันศูนย์สอง
ครับผม
มาเนี่ยก็ หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกล่างออกศูนย์สอง หนึ่ง บวกศูนย์สองเทียมมันก็ได้หนึ่งคือเก่า หนึ่ง สาม ห้า มันก็เลย เด่นตัวเดียว
เด่นสามตัวเดียว
เออ
ครับผม
มันก็เลยได้สามมันจะมีอยู่คันมันไปมันก็สาเจ็ดสาม เก้าสาม ศูนย์สามให้ เอฟ ซี กลับไปนำ
อ
โอื
ให้ เอ
้
ม
ฟ ซี ไปเฮ็ดเบิง
สามอยู่หลักหน่วย
เอาลัก หลักหน่วยช่วงนี้มันเป็นเลขหลักหน่วยเลขหลักหน่วยสีขีด หลักหน่วยล่างจะเป็นเลขคีก
ครับผม
เลขขี้บ่ได้เป็นเลขคู่
อืม
อืม
คัน เอฟ ซี ไปซื้อเลข คู่ไว้ท้ายจบ
บ่ได้รับทรัพย์
เมื่อกินเรียบระเบิงเด้อฟังความผู้ไว้ว่าหันกะว่าเลขบนออกขี้กับคู่แม่นบ่
ครับผม
กะว่าขี้กับคู่ออกใส่กันบนเด้อคันไปซื้อคู่กับคู่ตายขี้กับขี้ก็ตายเห็นว่าคันออกขี้กับคู่ <laughs> เพียงแต่ว่าจับเลขบ่ถึงซื่อๆนั่นละ
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ฟังไว้เด้อครับ ผู้ใดซื้อเลข
มันจับเลขบ่ถึง
ขี้ ล่างจังสิได้เงินครับ ถ้า
เออ
ถ้าคู่ล่างบ่ได้บ่ได้เงินครับหลักหน่วยเด้อครับ
อันนี้ มันเป็นหลักหน่วยล่างนี่หลักหน่วยล่างนี่ หนึ่งเก้าหก ล่างออกศูนย์สอง บวกเท่าหนึ่งอันนี้บวกสอง มันที่เท่ากับ หนึ่ง ราคาแต้มสองบ่เอา สามสี่ก็บ่เอา หน่วยล่าง บ้านนี้ เฮามาหาเลขตัวไหนมันเด่นอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ งวดก้อนเนี่ย มันได้ งวดก้อนเนี่ยเฮาสิหาเลขเด่น ศูนย์หนึ่งสองล่างออกศูนย์หก เอาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ขามได้บ่านี่ สองขามได้บ่านี่สี่นี่ มันสิบ่ได้เป็นหนึ่งสองสามสี่เขาจะขามศูนย์แล้วต้องขามไปสองสองต้องขามไปสี่ นี่คือหน่วยล่าง บ้านนี้เขาสิหาได้บ้านนี่ หาเลขอยู่นี่มันสิเด่นตัวไหน ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนั่น เด่นตัวเดียวสองล่าง มันก็มาออกซะศูนย์สองนั่น
อืม
เลขอยู่นี่จับได้ตัวนั้นมันไปออกรับกันนั่น
อืม
อืม
มานี่มันก็ได้ หนึ่งเก้าหก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองแล้วก็สามนั่น
เป็นสาม
สองมันดับแล้วศูนย์บวกสองได้สองเหลือตัวเดียวสามเนี่ย
เหลือสามตัวเดียวโคโล
อ่าส้นสามเนี่ยมาเนี่ย
ครับผม
ครับผม โอ้บัตรนี่ง่าย
คนไทยโทรมาอีก
เอาตามนั้นด้วยพี่น้องได้สำหรับวันนี้ครับผมเนาะ
นี่ละนี่คือที่ไปที่มาของมัน คือสามเนี่ยจะไปตาราง
สามลงล่างอย่างเดียว
สามหนึ่งก็บ่ได้ไปละ
อยู่ในเลขดับแล้ว
สามหาก็บ่ได้หากับรับล่างพร้อม
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเลขอยู่นี่นี่ปูที่ตัด เหลือหนึ่งเหลือสามตัวเดียว
เหลือแต่สาม
เหลือสามตัวเดียวโคโลบาทนี่เอาบาทนี่พี่น้อง
สามตัวเดียวอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง
ครับผม เอายืนยันฟันธงสั่นเด้อพี่น้องเนาะหลักหน่วยรางเด้อพี่น้อง
บอกว่าลักคุณละ
เนาะสามเนาะครับเนาะ
ลักหน่วยสามสามเนี่ยมันจะไปสามลักหน่วยแต่ว่าปูประกบมาเป็นลักสิบแต่ว่าให้
อืม
เอฟ ซี กลับไปน้ำแน่
อืม
มันบ่หลายหางหรอก
ครับ ปูเหตุผลเที่ยวมาหลักสิบเพราะหยังครับ
ฮะ
เหตุผลเที่ยวมาหลักสิบเพราะหยังครับ
กะลาลักลักสิบก็มันนั่น ลักสิบคันมันมานะมันจะเป็น คันสามหลักหน่วยมันก็ได้มาหลักสิบของมันนี่ ก็ว่างมาให้แล้วนี่หลักสิบ
ครับ
หลักสิบของมันมันก็ได้มีอยู่ศูนย์ สามเจ็ดสามเก้าสาม นี่
โอ้ครับครับที่มาจังสี่
คันมันไปมันจะไปตามนี่เด้ นี่
อืมนานนานง่าย
เรื่องแต่ว่าปูที่แหลกโลกเนี่ยมันเป็นเลขนี่จังไง เอฟ ซี ครับ
ให้กลับเอา
อืม
มันมีเท่านี้เลขล่างนะ
โอ้ง่าย
สิไปซื้อตัวนั้นก็บ่ได้วันนี้นี่เห็นว่านี่
ค่ะปู
สิไปซื้อเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์ แปดสามล่าง คือบ่มีติดสามบัดนี้แปดสามคือเข้ากากบาลแล้วบัดนี้
อ๋อมันเป็นเลขตรงกันเนาะค่ะปูบ่ได้
บ่ได้ อ่า ปูตัดละนี่อันนี้ปูก็ตัดนี่ บ่มี <laughs> อย่างละวัน
ไปหมดแล้วเนาะปูเนาะ
เออไปแล้วไปเบิดล่ะ สิบสอง